สมาคมฌกส.อสม.ประกาศตารางการหักเงินสงเคราะห์ ในปี 2566 ตามนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าปอก็จะมาแจ้งว่าทางสมาคมจะมีการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบนะคะ มีการประกาศตารางหักเงินสงเคราะห์ของแต่ละเดือน ตามช่วงของจำนวนสมาชิกฌกส.อสม.ที่มีณตอนนั้นณเดือนนั้นนะคะว่าแต่ละเดือนถ้ามีสมาชิกขนาดนี้จะหักเงินสงเคราะห์ต่อศพเท่านี้ แล้วก็ทายาทจะได้เงินสงเคราะห์ประมาณเท่านี้นะคะ มีตารางเป็นช่วงๆให้ดูนะคะ ประกาศของสมาคมฌกส.อสม.ฉบับที่ 9/2566 นะคะ เรื่องตารางการหักเงินสงเคราะห์สมาคมฌกส.อสม.แห่งประเทศไทยพ.ศ. 2566 วรรคที่ 1 ก็บอกว่าตามมติที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปีพ.ศ. 2564 เมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 อันนั้นก็คือประชุมประจำปีของปี 64 แต่ว่ามาประชุมในปี 65 นะคะ ต้นปีค่ะ จะมีมติแก้ไขข้อบังคับสมาคมข้อที่ 17 และนายทะเบียนสมาคมให้ความเห็นชอบ ข้อบังคับที่แก้ไขแล้วเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2566 นั่นก็คือทางสมาคมประชุมเสร็จก็ ลงมติกันว่าจะเปลี่ยนแปลงข้อบังคับประมาณนี้ แล้วก็เสนอต่อนายทะเบียนนะคะ พอนายทะเบียนเห็นชอบก็ประมาณวันที่ 15 มิถุนายน 2566 ตามข้อความใหม่ ของข้อ 17 ดังนี้นะคะ เมื่อสมาชิกของสมาคมคนใดคนหนึ่งถึงแก่ความตาย สมาชิกทุกคนมีหน้าที่ต้องชำระเงินสงเคราะห์นั้น รายละ 50 สตางค์หรือชำระเงินลดลงต่อรายตามสัดส่วนของสมาชิกที่เกิน 1 ล้านคน ตามที่กระทรวงกำหนดนั้น อาศัยอำนาจตามข้อบังคับสมาคมข้อที่ 17 ประกอบกับมติที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปี พ.ศ. 2565 ปีนี้ก็ประชุมเมื่อ 8 มีนาคม 2566 นะคะ ให้ความเห็นชอบตารางกำหนดอัตราการหักเงินสงเคราะห์ต่อศพตามจำนวนสมาชิกที่เกิน 1 ล้านคน สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย ขอแจ้งอัตราการหักเงินต่อศพตามจำนวนสมาชิกที่เกิน 1 ล้านคน ดังตารางรายละเอียดในตารางการหักเงินสงเคราะห์ตามเอกสารที่แนบท้ายนี้นะคะ ซึ่งป้าปอจะขึ้นให้ดูตามนี้นะคะ ทั้งนี้เขาประกาศฉบับนี้ให้มีผลใช้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2566 เป็นต้นไป จึงประกาศมาเพื่อให้สมาชิกทราบโดยทั่วกัน อันนี้ก็ประกาศตั้งแต่วันที่ 28 เมษายน 2566 ค่ะ ลงชื่อในประกาศโดยท่านนายกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย นั่นก็คือท่านณัฐวุฒิประเสริฐศิริพงศ์ค่ะสำหรับตารางก็มีประมาณนี้นะคะ ที่ป้าปอจะขึ้นให้ดูนะคะ มันขึ้นได้ไม่หมดในครั้งเดียวป้าปอก็จะตัดเป็นตอนให้ดูนะคะ ตรวจสอบได้เลยนะคะ อันนี้คือรายละเอียดแนบท้ายประกาศสมาคมสงเคราะห์ฌาปนกิจอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย นั่นก็คือฌกส.อสม.ในชื่อย่อที่พวกเรารู้จักกันดีนะคะ อันนี้ก็เป็นตารางการหักเงินสงเคราะห์ของสมาคม ฌกส.อสม.แห่งประเทศไทย พ.ศ. 2566 ค่ะ ปีหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมก็รอดูนะคะ แต่ว่าถ้ายังไม่มีประกาศใหม่มาเพิ่มเติมประกาศนี้ก็จะยังคงใช้ได้ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เขาบอกว่าจำนวนสมาชิกค่ะ ถ้ามีตั้งแต่ 300,000 ไปจนถึง 1,105,000 คนนี้นะคะ จะหักที่ 50 สตางค์ค่ะจำนวนเงินสงเคราะห์โดยประมาณที่น่าจะได้ก็ประมาณ 150,000 ไปจนถึง 552,500 นะคะ จำนวนเงินที่อาจจะหักไม่ได้ในครั้งที่ 1 ก็ประมาณ 30,000 บาทสำหรับจำนวนเงินสงเคราะห์ที่จะจ่ายครั้งที่ 1 โดยประมาณก็คือ ถ้ามีสมาชิกเท่านี้ก็จะได้ประมาณ 120,000 ถึง 522,500 นะคะ แล้วก็จะมีประกาศกำหนด ช่วงไปเรื่อยๆนะคะ อย่างเช่นถ้ามีสมาชิกตั้งแต่ 1,105,001 คน ไปจนถึง 1,130,000 คน จะหักที่ 49 สตางค์ค่ะ แต่ละช่องก็ตรวจสอบดูนะคะ โดยที่ทางสมาคมกะว่าจะหักไม่ได้ประมาณเดือนละ 30,000 บาทนี่แหละ สำหรับตารางถัดไปก็จะลดลงตามจำนวนสมาชิกที่เพิ่มขึ้นค่ะ เป็น 48 สตางค์ 47 สตางค์ 46 สตางค์ 45 สตางค์ ไปจนถึงบรรทัดสุดท้ายเลยนะคะ ถ้ามีสมาชิกที่ 1,965,001 คนจนถึง 2,040,000 คนนี้นะคะ จะหักที่ 28 สตางค์นะคะ จำนวนเงินสงเคราะห์โดยประมาณที่ทายาทจะได้รับก็ตั้งแต่ 550,000 ไปจนถึง 570,000 นะคะ ซึ่งงวดที่ 1 ก็กล่าวว่าทายาทจะได้ประมาณ 520,000 ไปจนถึง 540,000 แล้วนะตอนนี้เดือนพฤษภาคม 2566 เราอยู่ที่บรรทัดนี้นะคะ หักที่ 41 สตางค์ค่ะ เพราะว่าจำนวนสมาชิกของเดือนนี้นะคะ มีอยู่ที่ 1,335,620 คนค่ะ ก็อยู่ในช่วงของ 41 สตางค์ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ โอเคนะคะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนได้รู้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ